สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ผลไม้ก็หมดแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แม่เจ้าคุณเราก็จะส่งคุณแม่ใจบุญ คุณพ่อใจบุญทุกท่านเข้าที่นอนนะคะ ขอให้คุณพ่อใจดี คุณแม่ใจบุญทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ดาวจรัสฟ้ามากๆเลยนะคะ ท่านเข้ามาปิดร้านให้วันนี้นะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะ หนุนนำให้ท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พ่อควานจะพาแม่เจ้าคุณไปที่นอนแล้วนะคะ วันนี้แม่เจ้าแม่เจ้าคุณเรานะคะ ก็จะส่งคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านเข้าที่นอนนะคะ ก็ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีนะคะค่ำคืนนี้นะคะ นอนหลับฝันดีมีโชคมีลาภก้อนโตๆนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพกายแข็งแรง คุณพระคุ้มครองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านนะคะ ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ ช่องเล็กๆ พวกเราตายายนะคะ พังแม่เจ้าคุณกับพังแม่มะลินะคะ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ มาช่วยเติมคะแนนเลี้ยงแม่เจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆก่อนนอนนะคะ ไปแล้วนะคะ คุณยายของเรานะคะ ไปที่นอนแล้วนะคะ นอนหลับฝันดีจ้า ราตรีสวัสดิ์กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ